ครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศร้อนนะฮะเราเลยมาดูโคกหนองนาโมเดลสวนป่าริมธาร ศูนย์การเรียนรู้นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชลบุรี ตอนนาเลิกพนัสนิคมชลบุรีแล้วนี่เองครับเนี่ย นะเขาเปิดมาตั้งแต่วันที่8 เมษายนแล้วแต่ติดช่วงสงกรานต์คนอาจจะไม่รู้ แต่เราเข้าไปดูด้านในน่าจะเป็นสวนการเรียนรู้ด้วยแล้วก็ที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับไปเพื่อนๆไป เพื่อนๆยังไม่เสร็จสักทีเดียวนะฮะแต่สวยมาก เดี๋ยวเราไปจอดรถไปแล้วก็เดินเข้าไปดีกว่า เกรงใจเจ้าของเรา เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาน้ำตกกันก่อนเป็นที่แรก ด้านหลังผมเนี่ยนะ ค่อนข้างสวย นะฮะเป็นน้ำตก หลายๆชั้นเลยล่ะ น้ำตกจำลองนะฮะที่เขาทำ เพื่อนๆเห็นไหม ดูดิ นะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเป็นร้านกาแฟ นะรู้สึกว่าจะสร้างจากบ้านดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ มันมีจุดที่เป็นไฮไลท์เต็มเลยนะมีทั้ง ฟาร์มมีทั้งสวนศูนย์การเรียนรู้มีทั้งห้องสัมมนานะมีทั้งโคกหนองนาโมเดลเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่ร้านกาแฟด้านหน้าเนี่ยก่อนสวนป่าริมธารเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปถามพี่ๆในร้านเขาดีกว่าว่า มีอะไรให้กิน นะครับแล้วก็มีอะไรให้ชมบ้างนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รู้นะแล้วเราค่อยเดินดูเนาะไปเพื่อนๆด้านหลังผมเนี่ยเป็นร้านกาแฟ ที่บอกว่าน่าจะสร้างเป็นรูปทรงแบบบ้านดินหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปถามนะฮะ นี่ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ นี่เข้ามาในร้านแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะก่อน บรรยากาศดีนะเนี่ย ทดสอบที่ตรงนี้เป็นบ้านดินหรือเปล่าใช่ไหม ไม่แน่ใจ ที่นั่งก่อนดีกว่า นี่นั่งนี่ใกล้ๆ ครับ ไอ้ ที่นี่เนี่ย กำลังสร้างเนาะ จุดพวกเนี้ยแล้วมีอะไรดูมากนอกจากคาเฟ่ตรงนี้
ศูนย์เรียนรู้ค่ะมีไก่ไข่
อ๋อมีไก่ไข่
แต่เดี๋ยวมีพนักงานพาไปค่ะ
อ๋อ
นั่ง
ถ้าจะไปก็มีพนักงานพาไป
จะไปไหมคะเดี๋ยวหนูจะโทรเรียก
ก็เอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองก็ได้
แต่มันจะไม่มีคนนิเทศบอกไงคะ
<laughs> อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นเพราะศูนย์พวกนี้ผมรู้แล้วตรงนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
ได้ อ๋อตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะ
อ๋อต่อไปจะเปิดเป็นแบบที่พักด้วยอะไรด้วย
คิดว่ายังค่ะ
อ๋อ เห็นป้ายติด
ตอนนี้มันเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่ค่ะเป็นฐานตามฐานอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นป้ายติดไม่นานแล้วไง แต่ว่าไม่เคยเข้ามา ครับเพื่อนๆทานกาแฟเสร็จแล้วก็ เรามาดูจุดอื่นๆกันต่อนะฮะก็กำลังสร้างนะครับ ก็ทำเรื่อยๆนะ จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นสะพานนะฮะ คือสะพานนี้นี่เขาบอกว่า ชมพระอาทิตย์ตกดินนี่สวยมากนะครับ นะแต่เราไม่ได้มาตอนพระอาทิตย์ตกดินเนาะ นะครับเป็นสะพาน กำลังสร้างนะฮะแล้วมีจุดอื่นๆอีกไปดูกันครับเพื่อนๆ เอาเพื่อนๆเรามาดูโรงเลี้ยงไก่ นี่เป็นไก่ไข่มีไก่ไข่กับไก่สวยงามนะโอ้ไก่ไข่เพียบเลย นะอยู่ตรงฝั่งนู้น นะเดี๋ยวเราผมซูมกล้องให้ดู ไก่เพียบเลยเพื่อนๆดูเลย อันนี้ไก่ไข่นะไก่ไข่ก็สวยเดี๋ยวไปดูไก่นู่น ไก่สวยงามกันดีกว่า นี่เพื่อนๆดูไก่สวยงาม โอ้ เป็นไง สวยมากเห็นเปล่า นี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหม ไก่สวยงาม เข้าไปถ่ายด้านในเลย นี่ตัวนี้ก็สวยเห็นป่ะ นู่นนะนู่นนะ นี่เห็นไหมเต็มเลยเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากเลย ไก่บรามาราชาไก่ยักษ์ นะตัวใหญ่สุด นะที่เมื่อกี้พี่เขาบอกอยู่ด้านในนี้เลย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่มีไก่น่ารักน่ารักด้วยเห็นนะ ไก่ ชิลกี้อเมริกานะฮะ เห็นนะน่ารักนะ ไก่แปลกๆนะครับ ไก่แปลกๆเต็มเลยเห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูดิ ไก่สวยงามมะเนี่ย น่าเลี้ยง ตัวนี้เป็นสายพันธุ์โปแลนด์นะเพื่อนๆ เพื่อนๆด้านนี้เป็นไก่ดำสวยมากเดี๋ยวเราต้องย่องไปถ่าย เนี่ย มันค่อนข้างหลบคนนะไม่ค่อยให้ใครเห็นมันง่ายๆโอ้โหแต่สวยนะ เป็นไก่สีดำหมดเลยอะ ถ้าเราเดินไปมันก็จะไปนะฮะ